Hello, this is Marc Marquez and we will try the new Fireblade from Honda.
พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ ซึ่งมีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึงรถซุปเปอร์สปอร์ต 1,000 ซีซี รุ่น CBR 1000 RR ว่าจะมีการเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ 2020 ที่จะมาถึงนี้หรือไม่ และก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึง CB 400 Super 4 รถมอเตอร์ไซค์ custom sport นำเข้าจากญี่ปุ่น จะมีโอกาสแจ้งเกิดในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้ด้วยหรือเปล่า จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกของ Honda ในขณะนี้ ยืนยันกับคุณผู้ชมนะครับว่า CBR 1000 RR นั้นจะมีการแจ้งเกิดในเมืองไทยภายในปีนี้แน่นอนครับ เพียงแต่ว่าในงานมอเตอร์โชว์ 2020 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 25 มีนาคมถึงวันที่ 5 เมษายนนั้น CBR 1000 RR อาจจะไม่สามารถเปิดตัวได้ทันในงานครั้งนี้ เหตุผลสำคัญก็คือเรื่องของการตรวจสอบค่าไอเสียมลพิษจากท่อ รวมถึงเรื่องของเสียงนะครับว่า CBR 1000 RR รุ่นใหม่จะถูกตอนม้าหรือไม่ ช่วงนี้สำคัญมากครับ เพราะว่าถ้า CBR 1000 RR ไม่สามารถทำค่าไอเสียและเสียงท่อให้ผ่านเกณฑ์ควบคุมของสมอ.หรือว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมของเมืองไทยได้ อาจต้องมีการปรับลดแรงม้าลงไปเหมือนเช่น CBR 1000 RR รุ่นก่อนหน้า ความจริงแล้วถ้าหากว่า Honda จะใช้วิธีการพิเศษเหมือนเช่นค่ายอื่นๆทำกันแล้วก็ ทุกอย่างก็คงผ่านไปได้อย่างด้วยดี แต่ว่า Honda นั้นเป็นบริษัทที่ทำงานตามหลักการทุกอย่างต้องถูกต้องนะครับ เป็นบริษัทอันดับหนึ่งของโลก ไม่สามารถทำหลายๆอย่างที่สีเทาได้ ดังนั้น CBR 1000 RR รุ่นใหม่ปี 2020 ต้องลุ้นกันครับว่าจะสามารถตรวจสอบค่าไอเสียและเสียงท่อผ่านเกณฑ์ควบคุมของเมืองไทยได้หรือไม่ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า CBR 1000 RR นั้นจะเปิดตัวในปีนี้ปี 2020 อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่างานมอเตอร์โชว์ 2020 ที่จะมาถึงวันที่ 25 มีนาคมนั้น อาจจะไม่มีการเปิดตัว CBR 1000 RR ก็เป็นได้ อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ผมยังไม่สามารถฟันธงได้ 100% นะครับว่าจะมีการเปิดตัวหรือไม่อย่างไร แต่ขณะนี้กระแสข่าวเชิงลึกยืนยันมาว่าอาจจะไม่ทันครับ เอาไว้งานมอเตอร์โชว์ใกล้ๆจะเริ่มต้นขึ้นนั้นนะครับ ผมจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า CBR 1000 RR นั้นจะสามารถเปิดตัวทันในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้หรือไม่ หรือจะเป็นการเปิดตัวไว้ก่อน เปิดจับจองไว้ก่อน แต่นะครับ Honda อย่างที่บอกไปแล้วว่า ถ้ายังไม่ผ่านเกณฑ์ควบคุมเรื่องของมลพิษไอเสียเรื่องเสียงท่อ จะไม่มีการเปิดตัวให้จองแต่อย่างใด เพราะครั้งที่แล้วที่มีการเปิดตัว CBR 1000 RR ปรากฏว่านะครับมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในการตรวจสอบเรื่องของเสียงท่อไอเสียทำให้ไม่สามารถ นำสเปคของยุโรปที่มีแรงม้าเต็ม 192 แรงม้ามาเปิดตัวได้ ก็เลยเกิดผลเสียต่อการเปิดจอในงานครั้งนั้นอย่างน่าเสียดาย มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาเรื่องของแรงม้าสูงสุด ยืนยันกับคุณผู้ชมนะครับว่า CBR 1000 RR นั้น มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 217.5 แรงม้าที่ 14,500 รอบต่อนาที สูงสุดอันดับที่ 1 ในขณะนี้ครับ ขณะที่ Panigale V4 และ V4S ของ Ducati นั้นมี 214 แรงม้าที่ 13,000 รอบต่อนาที แต่ถ้าหากว่าเป็นการนำรุ่น Panigale V4R สเปคตัวแข่งมาเปรียบเทียบแล้วก็ Panigale V4R นั้นจะมีแรงม้าสูงกว่า 221 แรงม้าที่ 15,250 รอบต่อนาที แต่นั่นคือสเปคของตัวแข่ง Panigale V4R ครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าเปรียบเทียบยอดขายของ CBR 1000 RR รุ่นก่อนหน้านะครับในปี 2019 ที่ผ่านมากับ Panigale V4 และ V4S ปรากฏว่าตัวเลขการขายของ CBR 1000 RR นั้นสูงกว่า Panigale V4 และ V4S ถึง 20%และถ้าหากว่า CBR 1000 RR รุ่นใหม่ มีแรงม้าเต็ม 217 แรงม้า สามารถขายในเมืองไทยได้ รับรองครับว่าตัวเลขการขายนั้นอาจจะพุ่งทะลุแซง Yamaha YZF R1 ZX-10R หรือแม้แต่ BMW S1000R ก็เป็นได้ แต่ถ้าหากว่า CBR 1000 RR นั้นมีการตอนแรงม้าลงไป เหลือเพียงแค่ 160 แรงม้า หรือ 170 แรงม้าแล้วก็ อันนี้แล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าตัวใครตัวมัน Honda จะถูกผู้ใช้มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ตำหนิติเตียนต่อไปอีกหลายปี ด้วยข้อหากักแรงม้า กักสเปครถ ทั้งที่ว่าความจริงแล้วนะครับ Honda ไม่ได้กักแต่อย่างใด เป็นเรื่องของมาตรฐานควบคุมเสียงท่อไอเสียที่ Honda ไม่สามารถทำให้ผ่านได้ในรุ่นที่ผ่านมานั่นเองครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ขณะที่ CBR 1000 RR นั้นอาจจะไม่สามารถเปิดตัวได้ทันในงานมอเตอร์โชว์ 2020 ที่จะมาถึง ขณะนี้ผมแอบลุ้นในใจลึกๆครับว่าอาจจะได้เห็น CB 400 Super 4 รุ่นใหม่ปี 2020 เปิดตัวในเมืองไทยของเราก็เป็นได้ งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับจะมีลุ้นหรือไม่ใกล้ๆงานจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ ผมจะมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับว่า CB 400 Super 4 มีโอกาสแจ้งเกิดในเมืองไทยที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้หรือไม่อย่างไร สำหรับราคาค่าตัวของ Super 4 นั้นต้องลุ้นกันต่อไปครับว่าภาษีสัมปทานมิตรแบบใหม่ กับค่าไอเสียที่เกิดขึ้นของ Super 4 นั้นจะออกมามีผลเพียงใด อย่างน้อยสุดนะครับถ้าภาษีแพงขึ้น 10% ราคาจะบวกขึ้นไปอย่างน้อยก็เกือบ 30,000 บาท แต่ถ้าว่าถูกลงมา 10% ต้องบอกเลยครับว่าจะเป็นราคาที่สวยงามมากสำหรับคนไทย มี 2 ตัวเลขครับก็คือ จะต่ำกว่า 300,000 บาท หรือแพงกว่า 300,000 บาท มาดูกันดูครับกับ CB 400 Super 4 รุ่นใหม่ปี 2020 ในเมืองไทยครับ